ข่าวดีเราชนะลุ้นรับเงินเพิ่มอีกคนละ 7,000 บาท ใครยังไม่ได้รีบทบทวนสิทธิ์ด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ความคืบหน้าของโครงการเราชนะเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 คนละ 7,000 บาท ซึ่งก็มีรายงานข่าวนะคะว่าทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เพื่อขออนุมัติวงเงินเพิ่มจากรัฐบาล เพื่อขยายสิทธิ์ของโครงการเราชนะนะคะ ล่าสุดนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยนะคะว่ากระทรวงการคลังประเมินว่ามีผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะ จะมีมากกว่าเป้าหมายที่คาดการไว้ที่ 31.1 ล้านคน ก็อาจจะเพิ่มเป็น 3.2 ล้านคน ดังนั้นกระทรวงการคลังก็จะเสนอครม.พิจารณาอนุมัติ จัดสรรงบเพิ่มเติม เพื่อใช้ในโครงการเราชนะเพิ่มสำหรับความคืบหน้าของโครงการเราชนะ ณ วันที่ 1 มีนาคม 2564 ประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะ ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 1 มีนาคม 2564 จำนวน 1.8 ล้านคน สำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.7 ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นมา จำนวน 32,400.4 ล้านบาท สำหรับประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังจากโครงการคนละครึ่ง และโครงการเราเที่ยวด้วยกัน และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น และยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการแล้ว มีจำนวนมากกว่า 16.2 ล้านคน และมีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นมา จำนวน 34,496.9 ล้านบาท รวมมีผู้ใช้สิทธิ์โครงการเราชนะทั้งสิ้น 29.9 ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า 66,897.3 ล้านบาท ซึ่งเป็นการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นที่มีแอปพลิเคชันถุงเงิน หรือว่าร้านค้าธงฟ้า ร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการเราชนะ รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้า และผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวนมากกว่า 1.1 ล้านกิจการ โดยส่วนใหญ่เป็นวงเงินสิทธิ์ผ่านร้านธงฟ้า ร้านค้าทั่วไปและอื่นๆ และร้านอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งโฆษกกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่า ในปัจจุบันมีผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการเราชนะ รวมแล้ว 31.05 ล้านคน เมื่อรวมกับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ที่คาดว่าจะมีประมาณ 1.8 ล้านคน จะทำให้ยอดรวมในโครงการเราชนะเพิ่มขึ้นเป็น 32 ล้านคน อย่างไรก็ตามก็จะทราบจำนวนที่แท้จริง จะทราบหลังจากการลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเสร็จสิ้นนะคะ ว่าจะมียอดเพิ่มเติมเท่าไหร่ และจะต้องของงบประมาณเพิ่มจากครม.เท่าไหร่ จากปัจจุบันครม.อนุมัติงบประมาณของโครงการเราชนะไว้จำนวน 2.1 แสนล้านบาท ทั้งนี้ในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ลงทะเบียน ประเมินว่าน่าจะได้รับสิทธิ์ทั้งหมด เพราะเป็นกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ